I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, sliding to your DMs in the PM in the AM.
ครับผมคนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาตะลุยกันในค่าย PG กันอีกแล้วครับผมมาอยู่กันในเกม Mahjong Ways 2ครับผมหรือไพ่นกกระจอกกันเองนะคุณผู้ชมคนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามครับผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อมาคุณผู้ชมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับผมวันนี้มีมาลุย 2,000 ครับผมไป จัดกันเลยดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวขอเลือก bet นิดนึงไปอัดไปที่30ครับผมลุย จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันคุณผู้ชมจะรอดหรือจะเจ๊งครับผมวันนี้ แต่ก็อย่างที่บอกไว้เลยคุณผู้ชมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยเด้อ มาเอ้า อะไรวะนี้ scatter เข้าอีกแล้วครับผม อะไรมันจะเข้าไวขนาดนั้นวะเนี่ย เอ้ยหวานเจี๊ยบอยู่วะแบบเนี้ยมาเร็วๆขอแบบจังๆครับผมขอสวยๆสักช็อตเลยวะ นะ มาเร็วมักเป็นอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โหเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยว่ะคุณผู้ชม ว่าแล้วไง อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วกว่าผมจะหมุนเข้าแต่ละที จะบ้าตายผมโอ้มาสวยๆบึ๊บ ไหลไปดิ จบละ จบละ ก็ยังดีวะคุณผู้ชมปั่นทีเดียวเนาะ หมุนทีเดียวผมก็ยังดี โอ้ยสวยดิไม่ได้ถือว่าแย่ผมไหลสวย มาไหลต่อเนื่อง อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยช็อตนี้เต็มเซิร์ฟไหมล่ะเต็มเซิร์ฟไหมล่ะจ๊ะเต็มเซิร์ฟไหมล่ะจ๊ะสวยครับผม มา โอ้ยเอาวะเอาวะ <laughs> เอาอยู่นะ รุยผม เอารอบสุดท้ายแล้วนี่หว่า โอ้โหเรียบร้อยฮะ ไปหวดกันต่อครับผม ระดับผมมันต้องหวดกันต่อไป อัพนิดนึงแล้วใส่เอ้าเรียบร้อยมาอีกแล้วครับผม scatter โอ้ อะไรวะเนี่ย จิ้มทีเดียวเรียบร้อยครับผม2รอบแล้วว่ะเฮ้ยมาครับผม scatter ซ้อน2รอบแล้วแบบนี้บันเทิงสิจ๊ะ บันเทิงสิจ๊ะบอกเลย บันเทิงสิจ๊ะมาขออะไรบ้าง scatter อุตส่าห์ได้ลุ้น scatter เฮ้ย มาไหล โอ้โหไม่มีวายต่อแล้วว่ะโอ้ยังได้อยู่มายังไงคุณผู้ชมสวยดิสวยดิไหลเปล่าก็ไหลดิครับพี่น้องยังไงต่อโอ้โห ยังเหลืออีก8รอบครับผมไม้นี้ถือมาได้สวยนะถือว่าสวยนะ โอ้โห ไม้แรกนะโหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจะเชื่อครับผม มาอีก6รอบคุณผู้ชม โอ้ได้พอเลยนี่หว่า โอ้เลิกเลยนี่หว่าแบบนี้ครับผม จบนี้ก็ไม่ต้องไปต่อละคุณผู้ชมย้ายเกมดีกว่า เปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าเนาะ อย่าไปอยู่ครับผมแต่เกมเดิมๆโอ้โหเกมมีเป็นร้อยเป็นพันเกมครับผม แต่เรามันแบบ นักล่าสายล่า PG อ่ะอะไรอะไรก็ PG ครับผมจังหวะนี้ ที่สุดละเต็งหนึ่งครับผม PG อ่ะบอกเลย มาเด็ 4รอบนะคุณผู้ชมลุย โอ้โหอย่าเพิ่งดิเฮ้ย ไหลสวยๆสวยๆโอ้โห เฮ้ย ยังไม่มีช็อตสวยๆให้ชมเลยคุณผู้ชมยังไม่มีช็อตเด็ดช็อตสวยเลยว่ะเฮ้ย สวยผมมา เอาดิเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะ จังหวะนี้ยังไงยังไงหมาผม มีวายอย่างนี้โอ้โห จะบ้ากระมังครับผมจังหวะมันจะไหลอยู่แล้วมันก็ไม่ไหลอ่ะมันเป็นติดติดขัดขัดอ่ะ ผมว่าต้องย้ายเกมแล้วแหละจริงๆแล้วแหละ ไปไม่ต้องไปต่อแล้วคุณผู้ชม อ๋อครับผมเดี๋ยวผมจะย้ายเกมนะคุณผู้ชมไปเกมอื่นดีกว่า อย่าไปอยู่แต่เกมเดิมๆครับผม บิดครับผมหนี ไปคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมก็จะย้ายเกมแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。